รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะพี่เป็นเดทผ้าไหมสลาฟอย่างดีเลยค่ะพี่เนื้อผ้าของเขาจะเบาเย็นนะคะ พี่ใส่สบายเนื้อผ้าไม่ยืดแล้วตัวนี้ไม่มีซับในนะผ้าของเขานะคะ พี่จะอัดย่นนะลูกค้าจะอัดย่นนิดๆแบบนี้นะคะ งานสวยมากๆและงานเป็นคอกลมเอ้ยเป็นคอปกแบบนี้นะคะ พี่กระดุมตรงนี้แกะได้จริงทุกเม็ดเลยค่ะ พี่แขนนะใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ งานเป็นของสาวอวบตัวนี้จะมีกระเป๋าล้วงค่ะ พี่ทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะคะ พี่กระเป๋าลึกนะ ส่วนด้านหลังค่ะ ก็ลายสวยๆแบบนี้ค่ะ ผ้าดีมากๆพี่ไหมสลาฟอย่างดีนะคะ พี่ผ้าของเขาจะเบานะ เนื้อผ้าเย็นนะคะ เนื้อผ้าลื่นใส่สบายตัวเนี้ยผ้าไม่ยืดและไม่มีซับในนะคะ พี่อัดย่นนิดๆสวยมากๆค่ะ ใส่ปล่อยแขนหรือจะพับแขนสวยๆได้เลยนะ ตัวนี้นะ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 52 นิ้วค่ะ ความยาวชุด 45 นิ้วนะ เป็นชุดเดทยาวนะคะ พี่ไม่ยาวแบบลากพื้นนะ ตัวนี้เป็น free size ค่ะ มีไซส์เดียว ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปนะ ใส่สวย จะเป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่รุ่นนี้ขอจัดโปรให้พี่พิเศษนะไหมสลาฟอย่างดีค่ะ พี่ 239 เท่านั้น ตัวนี้พี่เอาไปแค่ 239 พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะ เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะ พี่ตัวนี้จะออกเป็นฟ้าครามแบบนี้นะ 239 เท่านั้นอกหน้าผ้า 52 ความยาวชุด 45 นิ้วนะคะ พี่ผ้าดีมากๆไหมสลับอย่างดีเลย 239 สีฟ้านะคะ พี่ตัวนี้นะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะพี่มันจะเป็นขาวออกครีมๆและลายเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ พี่ให้พี่แค่ 239 เท่านั้น สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีดำพื้นเขาจะเป็นสีดำและส่วนลายเขาจะพิมพ์เป็นออกสีครีมๆแบบนี้ค่ะ พี่สวยๆแบบนี้เลย 239 เท่านั้น อกหน้าผ้า 52 ความยาวชุด 45 นิ้วนะคะ พี่ตัวนี้ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทไหมสลับอย่างดีเลยค่ะ พี่ตัวนี้สวยมากๆ ให้พี่พิเศษแค่ 239 เท่านั้นจากปกติส่ง 25 นะบอกเลยตัวนี้ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ พื้นเป็นสีดำและลายเป็นสีครีมนะคะ เป็นน้ำตาลอ่อนๆออกครีมนะลายเขาสีดำนะ พื้นเป็นสีดำและลายเป็นสีครีมนะคะ เป็นน้ำตาลอ่อนๆออกครีมนะลายเขาถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะ พื้นเขาจะเป็นขาวออกครีมๆนะคะ พี่และส่วนลายเขาจะเป็นสีเขียวนะ สวยๆแบบนี้ค่ะ พี่ 239 เท่านั้นและสีสุดท้ายค่ะ พี่ตัวนี้ขาดไม่ได้เลย เก็บได้เก็บเดือนหน้าต้องใช้แน่นอนสีฟ้านะคะ พี่พื้นเป็นสีฟ้าและลายเป็นสีขาวนะ ตัวนี้ให้พี่พิเศษค่ะไหมสลับอย่างดี 239 เท่านั้นผ้าดีและทรงสวยมากๆค่ะตัวนี้